วีโก้อาการ สตาร์ทอยู่ดีๆแล้วก็ดับหลับไปเองนะครับ นี่ เจ้าของ งงเลยครับ เจอรู้ยังวะ ฮะ เบอร์อะไรเบอร์10ฮะ
น่าจะเบอร์10
เบอร์10เนี่ย งานครบจบนุจัดให้ <laughs> อยู่ๆก็ดับหลับไปเองนะครับนี่ลือกระจุยกระจายกันหมดแล้วนี่อีกนิดเดียวมันจะยกเครื่องออกแล้ว เนี่ยรถเขายกเครื่องออกนะแล้วก็สตาร์ทประกอบสายไฟเสร็จสตาร์ทใช้ไปสักพักดับเอง นู่นนะครับ สายกาวหลังเครื่องหลุด <laughs> สายกาวหลังเครื่องหลุด เฮ้ยไหนแหวกเข้าไปดูสินี่อยู่ตรงนี้
เบอร์ 12
เบอร์12ว่ะเห็นไหม อยู่ตรงเสื้อสูบนะ เนี่ยเขายกเครื่องออกนะเขาไม่ได้รื้อสายไฟนะเขาจะถอดสายไฟแล้วห้อยเอาไว้ตวัดแล้วก็ยกแต่ตัวเครื่อง ถ้าถอดสายไฟในกล่องในรถออกยกมาช่างชุดสายไฟเลยอ่ะมันจะไม่เป็นอะไรนะ เนี่ย อู่งงเลยอู่ร้อนไปเลยครับอู่ <laughs> รถมันชนมาไงเนี่ยเห็นไหม รถมันชนมานะครับ ทำเสร็จแล้วยกเครื่องใส่สตาร์ทปุ๊บล้างห้องเครื่องเครื่องดับไปเอง หลอน <laughs> หลอนเลยครับหลอน สายกาวหลุดนะครับสายกาวไม่ได้ใส่ สายกาวไม่ได้ใส่มันอาจจะไปแปะแปะแปะเอาไว้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้ไขน็อตอ่ะพอสตาร์ททิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งก็น็อตคลายน็อตคลาย นะเวลารื้อ ทำอะไรก็ จงระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะลองสุ่มสี่สุ่มห้าลองไปเรื่อยลองไอ้นี่ลองไอ้นู่นลองไอ้นั่นลองไอ้นั้นลองไอ้นี่ <laughs> สรุปแล้วนู่นนะครับแค่ตรงนั้นแหละ ใส่เสร็จแล้ว ใส่ขั้ว ไอ้ตรงนี้นี่เปล่าวะไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวก็ไฟมันก็โชว์แต่มันสตาร์ทติดอยู่ อันนี้เป็น ตัวนี้เป็น pressure turbo อ่ะแต่ว่ามันอยู่กับอินเตอร์ อันนี้อุณหภูมิ มันก็ติดอยู่ละแต่มันจะเคกหรือไม่เคกอะไรแต่ไฟโชว์เฉย ทำก่อนสตาร์ทสเตท
แล้วกล่องใส่ยัง
ฮะ
ใส่กล่องยัง
กล่องอะไร
กล่องเครื่อง
มีไง ว้า ครับ จบสวย <laughs> นู่จัดให้นี่ <laughs> ตาติดใช้ได้ แค่นี้แหละ